คิดถึงเหมือนกันค่ะ วันนี้เหนื่อยเหรอ ไม่เป็นไรนะ เรากอดกอด เก่งมากแล้วรู้ไหม อืม Hi สวัสดีค่ะลูกสาว สวัสดีค่ะแม่ มีแม่ด้วยเหรอ ดีใจจัง วันนี้ท้องฟ้าน่ารักกับพี่ฟรีนหรือเปล่า วันนี้เราชอบท้องฟ้านะ ถึงจะไม่มีแดด แต่ก็ยังสดใสอยู่ คุณสาม อืม <laughs> มีแต่น้องฟรีนค่ะ I love you I love you too ค่ะ เป็นหวัดเหรอคะ เหมือนจะเป็นหวัดนิดหน่อยค่ะ พี่ฟรีนกินข้าวยังคะ กินแล้วค่ะ เดี๋ยวต้องไปจัดกระเป๋า เพราะว่าพรุ่งนี้ทำงานแล้วก็อีกวันหนึ่งอาจจะต้องบิน เดี๋ยวจะไม่มีเวลาจัดกระเป๋าค่ะ สวัสดีค่ะพี่ฟรีน สวัสดีค่ะ หนูไม่รู้หนูบินวันไหน ไม่บอกหรอก เหงาเหงาค่ะ มาดูอะไรคะ <laughs> มันง่วง มันอยากนอน แต่มันนอนไม่หลับ ต้องเก็บไว้หลับคืนนี้ค่ะ เพราะว่าพรุ่งนี้ตื่นเช้าเนาะ เอ๊ะ คุยคนเดียว สนุกเดย์ โอ้ยคิดถึงทุกคนจัง ไม่ได้ไลฟ์นานมากเลย แล้วก็ไม่มีเวลามาไลฟ์ ปวดตัวมากค่ะ เมื่อวานเล่นพิลาทิส มันยืดแบบยืดแบบยืดจริงๆอะ เอ๊ะ มีไข่มุกด้วย น่ารักจัง พี่ฟีน พี่ฟีนอยู่บ้านแล้วค่ะ อืม โอ้ยน่ารักจังไอแตงโม ก็ มีคำถามอะไรไหมคะ ถ้าเธออ่านเมนจะเป็นแม่เธอ สวัสดีค่ะแม่ ฮัลโหลมาม่า เป็นได้จริงหรอ เป็นแม่ได้จริงหรอ อยากเป็นแค่แม่หรอ จริงเหรอคะ อยากเป็นแค่แม่หรอคะ ไม่ได้อยากจะเป็นเพื่อนแกหรอก ใครเพื่อนแกใช่ปะ เพื่อนสาวก็ไม่มี อ๋อ อันนี้อะไร อุ้ยสวยจัง ดาวตกอย่างเงี้ยเหรอคะ ผมบางมาก ผมที่พื้นน่ะเยอะกว่าผมที่หัวอีกค่ะ ทำไมไม่ไปนอน เอ้ย ทำไมไม่ไปนั่งไลฟ์ดีๆคะ อยากนอนค่ะ จริงๆนอนไลฟ์ได้ก็จะนอนแล้วค่ะ อย่างนี้เลยค่ะ ไม่สนใจหรอก ฮิ ฉันหวังว่าจะได้เห็นฟรีนและเบคกี้ในอนาคต <laughs> เห็นอยู่ค่ะ ปัจจุบันก็เห็นนะคะ <laughs> ไอ้คอกกี้น่ารักจัง เออมีหนวด ไหน ไหน กี่โมงละอะ ใครตอบว่ากี่โมงแล้วจะ จะชมเฉยๆค่ะ <laughs> Super shy super shy วันเกิดอยากได้ของขวัญอะไรไหมคะ อืม วันเกิดเหรอคะ ยากจัง จริงๆ หนูอยากมีความสุขเยอะๆ แล้วก็อดทนกับความทุกข์ให้ได้เยอะๆ เหมือนกัน แต่ว่าการอยากได้อยากมีนี่มันก็ไม่มีที่สิ้นสุดสำหรับมนุษย์นะคะ แต่ว่าสิ่งที่หนูยังไม่ได้ก็คือ ไม่บอกดีกว่าค่ะ <laughs> ถ้าพี่ฟีน ฟีนคะพักผ่อนบ้างค่ะ พักผ่อนอยู่ค่ะ เออเออเออเอ้ยน่ารักจัง เอ้าก็ รักพี่ฟรีน พี่ก็รักหนูค่ะ อืมขอบคุณค่ะ อวยพรกดบัตรหน่อยครับ อืม ไม่ยาก ทุกคนทำได้ ราคาบัตรก็ไม่แพง นะคะ อยากให้มาแบบมาเจอมาจอย พี่ฟรีนสวยมาก หนูก็สวยค่ะ ขอให้มีความสุขเสมอเลย You too นะคะ กดบัตรให้หน่อยได้ไหม ได้ เดี๋ยวรับกดบัตร รับบัตรหน้างานค่ะ เนาะ <laughs> นี่ยังไม่รู้เลยว่าจะมีบัตรเข้างานหรือเปล่า ก็รอลุ้นอยู่เหมือนกันค่ะ พี่ฟินไปเล่นพิลาทิสมาเป็นไงบ้างคะ ดีค่ะ รู้สึกว่าได้อยู่กับตัวเองเยอะขึ้น แล้วก็ มันมันผ่อนคลายนะ ถึงแม้ว่าแบบ after มันจะปวดรวดร้าว แต่ว่ามันรู้สึกว่ามันนิ่งขึ้นกว่าเดิม แต่ตอนนี้ก็ยังปวดอยู่เลยค่ะ มันเป็นปวด เป็นความเจ็บปวดที่ดี เอาหน่อย เอาหน่อย อ่านเม้นไม่ทันละ แป๊บนึงค่ะ เอ้ย อุ้งอุ้งน่ารักจัง พี่ฟรีนดูซีรีส์อะไรอยู่บ้างคะตอนนี้ หนูเพิ่ง เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่หนู พี่เพิ่งดู เอ่อ Celebrity จบ ดีนะ คอตุมดี นี่ชอบ ต้องให้ ตื่นเต้นกับงานมีตไหมคะ สุดๆค่ะ คือจะบอกว่า เราแทบจะเป็น co-produce แล้วค่ะ เราก็คิดเองเยอะอยู่เหมือนกัน เพราะว่าพี่ๆก็ให้โอกาสในการคิดแล้วก็ใส่ใจกับรายละเอียดเยอะพอสมควรค่ะ มันใกล้เกินไปไหมคะ ผมรู้สึกว่ามันใกล้เกินไปแต่ว่า ไม่เป็นไรเนาะ วันนี้ enjoy ไหมคะ enjoy อยู่ค่ะ อืม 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 คิดถึงจังเลยไม่ไลฟ์นานมาก ใช่คิดถึงเหมือนกันค่ะ ก็เลยมาไลฟ์ รู้ว่าทุกคนคิดถึงนะ พรุ่งนี้ทำงานไหมคะ ทำค่ะ วาสดาวาสดาวาสนาอ๋อ วาสนาผู้ใดน้อ อืม <laughs> บ่ฮู้เจ้า กินข้าวแล้วค่ะ คุณพูดภาษาอังกฤษได้ไหม พูดได้บ้าง พี่ฟรีนพูดว่าหนูคะ อีกรอบได้ไหมคะ หนูคะ หืม วันนี้โดนแย่งผ้าห่มเหรอคะ อืม หนูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันค่ะ น้องเขาชอบยืมของหนูค่ะ อืม ดอกไม้ น่ารักดี อย่าเอาหน้าใกล้กล้องเหรอคะ เห็นหมดเลยทุกรูขุมขน อืม น้องฟรีนคือไม่อย่างมางามแต๊งามว่า ฮะ บ่ฮู้เจ้า บ่ฮู้ยะอะหยัง พี่ฟรีน น่ารักค่ะ มุมุ น่ารักค่ะ ขอบคุณค่ะ มันก็ Are you try? No. แนะนำคาเฟ่วาดภาพหน่อยได้ไหมคะ ไป River City ค่ะ ติดแม่น้ำด้วยน่ารักมากค่ะ เหงาไหม นิดหน่อยค่ะ ก็ อ๋อ น่าหลอก เสียงเหนื่อยเหนื่อย หนูไม่ได้เหนื่อย หนูอาจจะง่วง วันนี้ไปทำงานมานิดหน่อยเอง ไม่เหนื่อยเท่าไหร่ค่ะ ทุกคนเคยเหนื่อยนั่งรถปะ ใช่ ชีวิตนี้ก็ประมาณนั้นแหละ โอ้ คนดูเยอะจัง กำลังกลับบ้านหรือเปล่า กลับบ้านดีๆนะคะ กอดกอดเยอะๆเลย ขับรถดีๆด้วยนะคะ เออดรอปสมันนี่สุดๆ How are you today? I'm good. Feeling be better. พักผ่อนเยอะๆนะคะ ได้เลยค่ะ จะพยายาม พี่ฟินน่าฮักแต่ ยินดีเจ้า รำคาญผมก่อน อืม เคยค่ะ ทุกวันนี้นั่งรถวันละห้าหกชั่วโมง โอ้ จริงไหมคะ เป็นกำลังใจให้นะ หนูรู้ว่ามันเหนื่อย อืม การนั่งรถ Finn, can you please sing happy birthday song? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Huh? Be happy, happy day. Yeah, you too. หนูอย่าทำหน้าแบบนี้ หนู อืม เอ๊ะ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  Meet you so much. Meet you too นะ อืม Are you sleepy? Yes. So sleepy. นอนแล้ว อืม ฮัลโหลฮัลโหล อีกแป๊บนึงหนูไปแล้ว เหมือนแบตจะหมดค่ะ โทรศัพท์ร้อนจี๋เลย ฮะ มันมันไม่ชัด เนี่ย โอเค ชัดแล้ว ก็ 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 ฟินซิงคิวปิด I really love me ใช่ไหม Why are you so handsome I ใจจริงจริงจริง วันนี้ก็ไม่มีอะไรทำมาก ปวดแขนจัง น่ารักจัง ขอบคุณค่ะ Good night Good night แล้วเหรอ ยังไม่ได้อาบน้ำเลย เอา Good night ไว้ก่อนก็ได้ค่ะ เราจะ เราจะได้ฝันดีนะคะคืนนี้ ใช่ไหมคะ <laughs> Good night Good night นะคะ ไปแล้วนะคะ จะไปแล้วนะคะ อีก อีกสักสองนาที เดี๋ยวหนูจะไปแล้วนะคะ ไปกันนะคะ เนี่ย บ๊ายบายนะคะทุกคน Take care นะคะ ดูแลตัวเองดีๆนะ คิดถึงนะ Love you. Good night. Have a good day every day นะคะ บ๊ายบาย มูมูนะ มูมูนะ มูมู บ๊ายบาย.